สวัสดีจ้า สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อยามเช้าๆ ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือสิหมานบ่พี่น้อง พบพ้อกับพอลล่าลากินีพี่น้อง กะสวยกะหยังคนซังกะหลายเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้ลงมายามเบ็ดยามมองคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาบ่ เมื่อวานนี่กะได้หลายโตเติบอยู่พี่น้อง เกี่ยวข้าวก็แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกนะจ้า แต่ข้าวดิบก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี้จ้าง 10 คน ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งปลาเด้อจ้า เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่น้ำของพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าสีคราม พี่น้องกำลังมายามเนาะ ยามเบ็ดอยู่พี่น้องจ้า บรรยากาศเช้าๆ ท้องฟ้ากับฟ้าตัวสีครามงามกระดอกพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง ป๊า แสดงว่ามื้อนี้สิแดดปลอดโปร่ง สิบ่มีฝนในมื้ออื่นเราก็ได้กู้ข้าวแล้วนี่ ท้องฟ้าสีครามสวยมากจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศก็มีลมหนาวพัดมาโชยๆ ยามเช้าเย็นสบายพี่น้องจ๋า พายเรือยามเบ็ดพี่น้อง สิหมานบ่ มาลุ้นนำกันเด้อจ้า คือมางามท้องฟ้าแท้บ่ ฟ้างามยามแลงกลางทุ่งหนองหาน อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า บรรยากาศขับเรือยามเบ็ดจ้าพี่น้อง ยามเช้าๆ โอ้ มื้อนี้สิหมานบ่เนาะพี่น้องจ้า บรรยากาศคือหนาวดีแท้ เย็นลมหนาวออกพี่น้อง นอนไฮ่นอนนาก็สิบรรยากาศดี เป็นที่หนึ่ง หาอยู่หากินพี่น้อง ได้ปลาเคิงไปต้มยำบ่เนาะ อยากกินโตยาปลาเคอ จะมีไหมเนาะปลาเคอนี่เนาะ รังนกกำลังหลายพี่น้อง ก็คือหลายก็มาเมื่อไหร่บ่มี มื้อนี้ห้าหกฮังแล้ว เฮ็ดไวนะ เดี๋ยวเอ้ย ถืกปลาเลยเด้อพี่น้อง หาบ่อนหมุนเข้าก็บ่ได้ ถืกปลาแล้วจ้าพี่น้อง
ตีมันตัวน้อย
น้ำก็ลดแฮงแล้วพี่น้อง แต่เบิ่งการน้ำนะ คือบ่ติเหรอ
อยากหลุดแล้วบ่
บ่แม่นหลุดแล้วบ่
ตัวน้อย
พอดีลาบเลยดิ พี่ดาเพิ่นจะได้ปลาตองน้อยไปลาบเพิ่นนะ
ใช่
พี่นางใหญ่วานให้แล้วแล้วบ่
อ๋อ อย่า จักตาพวก
โอ้ย คืองามแท้ ไปตับไปเลี้ยงเถอะ ยังมีตู้ปลาเด้ จะไปปล่อยใส่ตู้ปลา
ดีงามตัวนี้ปล่อย
เนาะ เผื่อมันใหญ่ มันลอยเผือบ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  ได้ปลาตองน้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
ลาบอีกนิดหนึ่ง สอง เจ็ด
เจ็ด
ตัวนี้หก ตัวนี้เจ็ด
เจ็ดคือกัน
ข้างนี้หก ข้างนี้เจ็ด
เออ นี่แหละเลขมันสวย 67 นี่แหละพี่น้อง มันมักถืก เอ้ย ลมเย็นๆ จ้า เลาะยามเบ็ดพี่น้อง ท้องฟ้ายามเช้านี่มันช่างงดงามจริงๆ พี่น้องเอ้ย โพดโพ ท้องฟ้าสีครามจ้าพี่น้อง บ่งบอกถึงบรรยากาศปลอดโปร่งนะ สำหรับลมหนาวก็ออกพี่น้อง ก็เย็นเย็น เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ลมหนาวจักหน่อยก็สิหนาวกว่านี้แล้วพี่น้อง วานเกี่ยวข้าวฝนตกห้ำเนี่ยจักหน่อย มื้อนี้ก็สิบ่ตกแล้ว เบิ่งท้องฟ้าสภาพอากาศ แดดเดียวสองแดดแล้วก็สิได้กู้แล้วพี่น้องจ๋า น้ำก็ลดลงลดลงพี่น้องเอ้ย ฝั่งไทยเป็นน้ำท่วม ฝั่งลาวเป็นลดน้ำลดจ้าพี่น้อง จะได้กาพระที่น้ำท่วมก็สู้ๆ เด้อจ้า รักษาสุขภาพเด้อ ปลาเบ็ดยังห้อยต้องแต่งอยู่พี่น้องจ้า ห้อยแล้วก็ลองต้องแต่ง ลองต้องแต่ง แล้วก็แต่งแต่งต้อง ปลาเหยื่อก็ยังห้อย โอ้ย อันหลังนี่หลอด อยู่ ไม่ตึกปลาปะ บ่มีต้นไม้ตีหยึดๆ นะพี่น้อง มันจะได้ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะยามเบ็ดจ้า นกเจ้าบินเฉยเจิดหนี ฮักเขานี่อยู่ อ๋อ นก ซุมื้อนี้น้ำบ่ขึ้น แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ปากห้วยเขาเจ้าต้องกันเด้อพี่น้อง เพราะแต่ก่อนน้ำมันสิขึ้นทั้งห้วยทั้งฮ่องหลาย กันปากห้วยเอาปลาม่วน อย่างในซุมื้อนี้บ่มีแล้วจ้า
หาไม้คือจม
ใส่
บ่แม่น คนละอัน
หาไม้ใส่จม
บ่ได้จมจ้ะนะ คนละอัน
<laughs> จำผิด จำผิดแต่ก็ว่างเปล่าจ้านี่จ้า เห็นแต่เสือกเบ็ดห้อยอยู่นี่ยังเกิดขึ้นนะจ้า งาถืกปลาตองมาว่าได้บ่จมบ่ คือเก่าปกติ
นี่เห็นบ่งาไหมครับ นี่
ใส่แล้วเสือกเบ็ด
เด็ดเสือกเบ็ด
มันหลุดปะ
เกณฑ์หางมีแบบนี้
อ๋อ งาไม้จนหักพี่น้อง
ปลานางน้อย
ปลานางน้อยจะบอกเสียแห้งแทะโพดโพจนงาไม้หัก อ้าย พี่น้องเอ้ย งาไม้หัก หาเบ็ดบ่พ้อ จะได้ถืกปลานางน้อยจ้า พอดีเราไปแกง บ่ได้กินแกงปลานาง มีแต่ขายหลายมื้อแล้ว แกงกินอยู่เถียงไฮ่เถียงนาจ้าพี่น้องจ้า
ตาแตก
ปลานาง ปลานาง จนว่างาไม้หักเบิ่งมาพี่น้อง จนงาไม้หัก ข้อยละหาบ่พ้อ โอ้ย บรรยากาศแม่น้ำโขงพี่น้องเอ๋ย จะแม่นว่างามแล้วก็เย็นสดชื่นสบายเนาะ อยู่หน้าน้ำยามเช้าๆ พี่น้องเอ๋ย ป๊า ลมหนาวก็มาแล้ว ลม โอ๊ย ปลาดิ้น ปลาถึกมองบ่ น้ำว่างนั่นน่ะ มันดิ้นบักแฮงๆ หนึ่ง ตกน้ำไหลแล้วดิ้นพวบเลย บ่แม่นปลาถึกเบ็ดติล่ะ เฮ็ดเวียกจนลืมวันศีลวันพระพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันศีลจ้า อยากไปเฮ็ดบุญเด้อจ้า พระธาตุโพนจั่งได้สิเปิด ก็จะโรงเรียนก็เปิดไว้แล้ว บัดพระธาตุโพนมันยังปิดไว้อยู่ เปิดให้เขาได้แล้ว อยากไปไหว้แล้ว รอโดนละจ้า อยากไปไหว้พระธาตุโพน อยากไปแก้บนแก้บะให้เอฟซี เพิ่นปิดดนแฮงพี่น้อง มันยังบ่เปิดอยู่พระธาตุโพนนะ ปิดแบบโพดโพ ทั้งที่โรงเรียนก็เปิดหมดแล้ว บ่อนชุมชนคนหลาย บัดพระธาตุโพนบัดว่าบ่ให้เปิด ตื้นหรือเลิกน้ำอยู่นี่
เป็นบุ่ง เป็นบุ่ง เป็นบุ่ง
ขี้ดินทรายเนาะ ตรงนี้มันสิเป็นหาดทรายเด้อพี่น้อง หาดทรายกำลังฟู ถ้าเบิ่งยามแล้งเนี่ยนางสิพามาเบิ่งยามช่วงประมาณมกรากุมภา สิพามางมหอย
กุมภา มีนา เมษา
มางมหอยงมกระแปกพี่น้อง
ดังเสย
บ่แม่นมีแล้วบ่หอยทรายนี่
ฮะ
หยัง เบ็ดตีงบ่
อันนี้
พี่น้องไปลุ้นนำกันว่าปลายังถืก ไปลุ้นนำกัน พุ้น แนมเห็นไกลๆ พี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าปลาอีหยังถืกจ้า ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
น่าจะเป็นปลานางน้อย น่าจะเป็นปลานางน้อย
พี่น้อง
ปลากด
ฮะ
ปลากด
ใส่
ปลากด ปลากด
โอ้ มันดิ้นจนเสือกกิ่วขึ้นเทิงเลย จนเห็นหัวแล้วพี่น้อง ปลากดน้อยบ่ นี่จ้ะพี่น้อง ปลากดน้อย <laughs> แนมบ่ไกลๆ ว่าสิถืกปลา สิเป็นปลาใหญ่บ่ สิได้ปลากดน้อย ไปแกงใส่กับปลานาง
ต้องโค้ง เบ็ดกับปลาส่ำกัน
<laughs> โอ้ เจ้าคือตัวใหญ่แท้ล่ะเอ้ย ดี จะแต่กินเหยื่อได้เสย
ตัวน้อยกว่านี้ก็มีเสือถืก
ใช่ ปลาเหยื่อคือเข่งคักแท้ น้ำพัดปลาเหยื่อบ่ ปลาถืกหรือปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อดิ้น เดี๋ยวก็ปลาถืกเบ็ดได้ปลาเหยื่อดิ้นแฮง โอ้ย จ้ะพี่น้อง เบิ่งดูเจ้าปลาถืกบ่จัก ไปพายเคลียร์เบิ่งดู ว้าย ปลาเหยื่อ น้องบรรยากาศยามเบ็ดยามเช้าๆ จ้าพี่น้องจ้า มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาหลายบ่จ้า ปลาถืก ปลาถืกเหรอ
นก
พี่น้องมาเบิ่งนกถืกเบ็ด เขาเลยตกใจนึกว่าปลาถืกเบ็ด พี่น้องเอ้ย
นก
เสือกเป็นนกถืกเบ็ด
เคยได้บ่พี่น้อง นกถืกเบ็ด
นกมากินปลา นกหยังละ เบิ่งดู
นกเจ้า โอ้ย อยู่ใน
มันคือเข้าไปอยู่ใน
เอามันกินในงาไม้
ใช่
มันเห็นปลาลอยมันกิน
นกเจ้าบินเจ้ยเจิด โอ้ย สีมันคืองามแท้ละ นกซบใหญ่อันนี้ เออ คือลายนางงามเนาะ
กระนกมือข่อย
เออ พี่น้อง นกถืกเบ็ด มันไปกินปลาที่เฮาใส่หั้นนะ
ใส่ปลาได้นก
ใส่เบ็ดปลาพัดได้นกตัวบักงามๆ หนึ่งพี่น้อง กินได้อยู่บ่นกนี่นะ
อ้าว กินได้นกเจ้า
นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี ฮักเฮานี่อยู่คนละค้ำฟ้า เป็นเงาะป่าบ้าใบ้
ใส่ปลาแต่ได้นก โอ้ย
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นกเจ้า
กินปลาน้อยนี่เห็น
ปลายังคาในปากอยู่
อยากซับใหญ่
ปากมันเป็นตาย้านแท้
เออ นุ่มกู เออ เจ็บ เจ็บ
ปล่อยไปดู จะเอาไปบ่
เออ เออ เอาเถอะ
มันสวบได้
เออ
จะไปปิ้งบ่ พี่น้อง มีดราม่าแล้วจัดเป็นอาหารการกินที่มันมากินเบ็ดเฮา นกเจ้าพุ้นน่ะ ตัวบักงามๆ นะพี่น้อง
อ่ะ ผูกไว้
ตัวใหญ่ อย่ามันสวบ
ผูกแซนนะวะ ผูกคือกันเฮือไว้
พี่น้อง งาไม้ดิ้นแล้วจ้า ดิ้นโพดดิ้นโพ จนว่าจมลงไข่น้ำจะปลาหยังวะ ฮะ คือจมแฮงแต่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งง่าไม้ จมบิด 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 จมบิดอยู่ ปลานางใหญ่นะแม่เนาะ ปลาเคิง โอ้ย ตกใจดอก ปลาตองจ้า ปลา ได้ปลาตองไปลาบเลยนะ เฮาบ่ได้เฮ็ดส้มปลา เฮ็ดไปแล้วก็เค็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจุดจ้าพี่น้อง อันนี้จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
97
อันนี้มันจุดละแมนได้เก้าจุดอีกแล้วพี่น้อง
97
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อันนี้ด้วยสิ
เก้า ฝั่งนี้เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 97 ได้มาแล้ว ฮานอยพี่น้อง ได้ปลาตองใหญ่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เก้าจุดอีกแล้ว สิมีโชค สิมีลาภบ่จักมื้อแลง
ตัวน้อย
จ้ะพี่น้อง ได้ปลาทั้งเบิดสี่โตแล้วเนาะ ปลากดน้อยใส่
แถมนกตัวหนึ่ง ยังเบ็ด
ก็ได้นกตัวหนึ่งพี่น้อง
ยังเบ็ดหาหกหลังลุม
บ่ นี่จ้า ได้ปลาตองเก้าจุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อย่าเอามานะ ย่าน
ของแถม
พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ
97 มันคือสี่ปลาย แต่เก่ามัน 98
97 นี่ ตัวใหญ่ ได้ปลาตองเก้าจุดอีกแล้วพี่น้อง ส่วนตัวน้อยจะจุดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด
อันนี้ เจ็ด
หก หก
นี่สิได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นับตัวนั้นคือเจ็ดนี่เด้
เดี๋ยวเจ็ด
หนึ่ง จุด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สอง สี่ นับดี
ๆ หนึ่ง สอง อันนี้ก็แม่นแล้วตัวดำ
แม่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
86 กับ 97 <laughs> มื้อนี้มันคือห่างกันแต่ว่า 86 กับ 97 พี่น้อง ปลาตองมีจุดมื้อนี้ ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ปลาสี่โต แต่เบ็ดบ่ทันได้เบิด แต่เป็นรุ่นต่ออีกจ้ะพี่น้อง ใช่
รอยินดี
ตั้งนะโมสามจบ ด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ใช่ ปลากด พี่น้อง ปลาถืก โอ้ย ปลากดน้อย ปลากดน้อยไปแกงแล้วจ้ะพี่น้อง
บ่อนตัวบักใหญ่ ถือตัวน้อย
ปลาก็ได้ไปกะบ่ได้ย่างดอกพี่น้อง คนจอง จองก่อนมาใส่ จองก่อนมายามอีก บางคนนี่บอกแกลงเฟซเด้อ ไอ้จอง มาส่งโลด เท่าใดก็เอา ญาติกันอยู่ คนซื้อปลาน่ะบ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาธรรมชาติมันหายาก มันกินแซ่บพี่น้อง มีแต่คนจอง พี่น้อง มายามเบิ่งลอบพี่น้อง ใส่ตัวใหญ่บ่ละ เอาไปซอยเนาะ ซอยอยู่นะ โอ้ย
โลหนึ่ง
พี่น้อง ถืกปลาในจ้า ได้เสยพี่น้องเอ้ย ปลาใน นี่ นี่ ดิ้นแฮงขนาด ปลาในถืกลอบจ้า มื้อนี้เฮาแวะมายามลอบต่อพี่น้อง
ฮะ
ปลาใน
ในน้อย
นึกว่าถืกปลาเคิงติ
ฮะ
พอดีซอย
ซอย
ออกไปซอยกินอยู่นา ซอยป่า มาเลยแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า ได้ส่ำนี้แหละปลานี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวจ้าพี่น้อง
มีตัวใหญ่บ่
ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์เด้อจ้า สวัสดีจ้า
เรียกร้อยหรือเปล่า
มีของแถม
ถือขนมขนม